โอเคโอเคโอเค อุ้ยเฮียพวกผมเจอพวกมันมั้งเนี่ย
มันชัวร์
ขอโทษครับ
ครับ
ขอโทษทำไมวะพี่เหี้ยพวกมัน
ไม่ได้พี่ผมว่ามันมาสายกันนะ
ดังแชทดังแชทเลยดังแชทเลยพี่
ผมยางมาแตกละ
สวย ซ้ายหักขวาเอา
โอ้ยขับยากว่ะ น่าจะหลุดละ
อยาก
เฮีย ตำรวจตามมัน
ตามเราดิ <laughs>
เอาไม่ตามมันไอ้เหี้ยมันก็มีศพ
คุณตำรวจข้างหลังก็มีนะ
ตำรวจข้างหลังก็มีศพครับ ตำรวจข้างหลังก็มีศพข้างหน้าก็มีศพไปแล้ว
ค่อยๆค่อยๆหาพี่แอ
<laughs> พี่ ถือว่าเป็นโชคดีของเราเว้ย
โคตรเลย